รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาติดตามช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายนะครับกับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับการจัดการขยะตามแนวคิดเรื่อง AI และ Smart City ตอนที่ 3 ประเภทของเมืองอัจฉริยะในประเทศไทย วันนี้นะครับเราจะมาฟังเรื่องเมืองอัจฉริยะต่อจากสัปดาห์ก่อนนะครับเพื่อให้ภาพของเมืองอัจฉริยะมีความชัดเจนมากขึ้นจึงมีการแบ่งกลุ่มเมืองอัจฉริยะและกำหนดกรอบการพัฒนาเมืองอัจฉริยะขึ้นนะครับโดยแบ่งเมืองอัจฉริยะออกเป็น2กลุ่มได้แก่เมืองอัจฉริยะน่าอยู่คือการฟื้นฟูเมืองเดิมเพื่อพัฒนาให้เป็นเมืองอัจฉริยะที่น่าอยู่ด้วยการใช้เทคโนโลยีและระบบดิจิทัลในการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานนะครับเช่นการคมนาคมขนส่งพลังงานและที่อยู่อาศัยทั้งนี้การพัฒนาเมืองอัจฉริยะของไทยในปัจจุบันส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มนี้โดยเมืองที่ได้รับการประกาศเป็นเมืองอัจฉริยะซึ่งกระจายอยู่ใน25จังหวัดทั่วประเทศจำนวน36เมืองนั้นเป็นเมืองอัจฉริยะที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับจำนวน34เมืองรวมพื้นที่กรุงเทพมหานครโดยอยู่ในกรุงเทพมหานคร3เมืองนะครับซึ่ง3ย่านสมาร์ทซิตี้ที่พัฒนาโดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เป็นหนึ่งในนั้นนอกจากที่คลองผดุงกรุงเกษมและสมาร์ทซิตี้ย่านพระราม4นะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือเมืองอัจฉริยะทันสมัยเป็นการพัฒนาเมืองใหม่โดยก่อสร้างพื้นที่เมืองขึ้นใหม่ทั้งหมดรวมทั้งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของเมืองสาธารณูปโภคที่อยู่อาศัยแหล่งงานพาณิชยกรรมพื้นที่พักผ่อนให้เป็นเมืองที่ทันสมัยระดับโลกเป็นศูนย์กลางด้านการคมนาคมการค้าการลงทุนการวิจัยพัฒนานะครับไปจนถึงการพัฒนานวัตกรรมซึ่งจากข้อมูลในปี 2566 มีการพัฒนาเมืองใหม่ลักษณะนี้นะครับที่ได้รับประกาศเป็นเมืองใหม่อัจฉริยะแล้ว2เมืองคือเมืองอัจฉริยะมักกะสันกรุงเทพและเมืองอัจฉริยะวังจันทร์วัลเล่จังหวัดระยองครับในขณะเดียวกันนะครับประเทศไทยมีแผนพัฒนาเมืองใหม่แห่งอนาคต EEC Smart City ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีบนพื้นที่เกือบ 15,000 ไร่ด้วยเงินลงทุนกว่า 1.3 ล้านล้านบาทเพื่อให้เป็นเมืองอัจฉริยะที่ทันสมัยน่าอยู่และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม1ใน10เมืองของโลกภายในปี 2580 ซึ่งหากโครงการนี้แล้วเสร็จนะครับจะมีส่วนช่วยส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางธุรกิจและการเงินระดับภูมิภาคตามแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียนทั้งนี้ภายในปี 2568 จะเริ่มพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคและเปิดให้เอกชนเข้าพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์นะครับควบคู่กับการพัฒนาที่อยู่อาศัยสัปดาห์หน้านะครับเรามาดูตัวอย่างเมืองอัจฉริยะของประเทศอื่นๆดูบ้างนะครับว่าเขามีแนวทางในการพัฒนาอย่างไรและนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายกลับมาติดตามได้ใหม่ทางจุฬาเรดิโอพลัสสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect